ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมสก้ากันนะวิเคราะห์ดีของกันบ้านกันนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเพจเปิดสก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาเลยหน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ขอฝากช่องลองช่องใหม่ด้วยนะครับ Plern Zone Gaming นะฮะ แล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับ ฝากกดติดตามใต้คลิปให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ไอ ดี นี้นะครับอยู่เซิร์ฟ แปดหกสอง วี พี หนึ่ง นะ เลเวล แปดสิบหก วี พี หนึ่ง ก็ไม่ค่อยได้ต่างกับสายฟรีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันหน่อย เลเวล แปดสิบหก เนี่ยพลังต้องเกิน ห้า ล้านนะ ไม่ใช่ดิ พลังต้องเกิน หก ล้านครับ ขออภัย เลเวล แปดสิบหก ต้องเกิน หก ล้านนะครับ อืม อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่น อ๋อ โอเค น่าจะเล่นเป็นทีมนี้นะ อ่า โอเค พลังโอเคอยู่นะครับ อ่ะ นี่เลย จริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวทีมเนี่ย เดี๋ยวขอแนะนำประมาณไหนดี อ่ะ ผมแนะนำให้เล่นแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แบ็คไวท์ โอ้ เสียดายนะ ขาดโฮโอไปตัวหนึ่ง ถ้า ถ้าได้โฮโอมานี่เจ๋งเลยนะ จริงๆเล่นเป็นผสมนี้ก็ได้นะครับ ถึกดี อย่างนี้ก็ได้อยู่ หกล้านสาม โนพลังโอเคเลยใช้ได้ครับ หรือจะเล่นเป็นใต้ดินก็ได้นะครับ ใต้ดินก็โหดอยู่เหมือนกัน จริงๆมันเล่นได้เยอะมากเลยนะ พูดถึงอะ จะเล่นเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเก่งหมดเลย สลับหมุนเวียนกันได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี master ก็ถือว่าอ่อนไปเลย หรือจะเล่นเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เปิด ultimate ได้เลย หรือจะเล่นเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ โหมันเล่นได้หลายทีมอะแต่ว่าอะเอาแบบนี้แล้วกัน เป็นผมก็ยืนแบบนี้ก็เท่ดี ได้บงได้ buff เรียบร้อย อ่ะ เรามาดูเรื่อง อ่า ชุดนะครับ ชุดแฟชั่นเนี่ย วี พี หนึ่ง เนี่ยจะได้แค่ชุดหนึ่ง อ่ะ สามชุดขออภัยถูกต้องนะครับ หนึ่ง สอง และสาม ชุดอื่นๆเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ ยังปลดไม่ได้นะครับ เพราะว่า วี พี ไม่ถึงเห็นปะ จะได้แค่ชุดนี้แหละชุดเดียว ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการ อ่า อัพพลังกันหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้านะ ถ้า ถ้าจะให้ผมเลือกจริงๆครับ เราสามารถเล่นยูโนวาเนี่ยนะครับ เป็นใบเบิกทางได้ ผมว่าไปหา fairy มาเล่นอีกตัวดีกว่านะครับ เป็นเซอร์ไนอาร์ส ไม่ใช่ ไม่ใช่เซอร์ไนอาร์สขออภัย อ่า อีวาคริสตัลนะครับ ไม่ใช่ fairy นะ เป็นทีมหิน เอาอีวาคริสตัลมาเล่นนะครับ ถือว่าโหดกว่า เดี๋ยวรอกิจกรรมมานะครับ มันจะมีอีวาคริสตัลมาให้เราแลก ถามว่าอีวาคริสตัลหน้าตาเป็นยังไง ผมว่าอีวาคริสตัลตัวนี้เล่นสนุกกว่าเยอะนะครับเนี่ย ถือว่าถึกมากๆ ผมเล่นทีมนี้ดีกว่า แต่ว่าเล่นยูโนวาเป็นตัวเบิกทางไปก่อนได้นะครับ เดนซี่นะครับ อืม เดนซี่ใส่ท่อนไม้ได้ไหมได้นะ แล้วก็ใส่กล่อง Evolution เหรอ เดนซี่เนี่ย จะใส่กล่องแดงหรือกล่องสีน้ำเงินก็ได้นะครับ เดนซี่เนี่ยมันต้องไประดับล่างมาสขึ้นไปนะฮะ ก็มีทั้ง damage มีทั้งแท้งนะครับ ตัวนี้ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีเลยก็คือริบบิ้นนะครับ ตัวละครเราไม่มีริบบิ้นเลยนะครับ ต้องไปหาริบบิ้นมาใส่นะ ตรงนี้ จริงๆริบบิ้นอ่ะไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรอกว่าต้องเป็นอันไหนบ้างนะครับ เพราะมันหายากจริง ขอให้มีใส่ก่อนแล้วกันนะ ในส่วนของค่าพลังนะครับ status เนี่ย ก็ถือว่าล้างโอเคครับในส่วนของไบแม็กเนี่ยนะครับ ก็จริงๆยัดเป็น balance ก็ได้นะครับ ยัด speed จริงๆ speed ควรจะนำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ speed ต้องอัพเยอะกว่าชาวบ้านเขานะ เพราะว่าผมดู speed ยังช้าอยู่เลเวลแปดสิบหกนี่ยังไม่มีโปเกมอนที่ speed หนึ่งหมื่นเลยนะครับ ยังถือว่าไม่ค่อยยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แล้วก็นิสัยเป็นขี้ขลาดโอเคครับ คุณสมบัติอันที่หนึ่งต้าน cri ใช่ไหม ต้าน cri ถามว่าต้าน cri ได้ไหมก็ได้นะครับ จะต้าน cri หรือ speed up ก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณสมบัติที่สองเนี่ยนะครับ ให้เป็น adaptability ที่เป็นกรอบสีม่วงนะ ไปอัปเกรดมาเพิ่มนิดหน่อย จริงๆแล้วมันควรจะอัปเกรดอันที่สองได้ดีกว่านี้นะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะ ควรจะอัปเกรด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะยังไงต่อ ในส่วนของ skill ลึกลับนะฮะแปดช่องนะครับ จะบอกว่าเอาออกหนึ่งอันสองอันนะครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาเพิ่มเกรดออก อันนี้จะเป็นโจมตีกายภาพ อ่าเดนซี่เนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะครับ มันน่าจะเป็นสายโจมตีเวทนะ เนี่ยเป็น special attack เอาอันนี้ออกนะครับ แล้วก็ speed ตรงนี้เอาตัวนี้ออกครับ เพราะมี speed ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องเอาเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็เอาพวกสังเคราะห์แสงเข้ามาก็ได้ แล้วก็ซึมซับ ซึมซับออกมา เพราะว่าเดนซี่เขามีโล่อยู่แล้วไม่ต้องใส่บำบัดดอกไม้ก็ได้นะครับ อ่า โอเค อ่าโลมาตามีแล้วครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนเรื่องเครื่องประดับนะฮะ อ่าเครื่องประดับเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีประดับทองคำใช้เนี่ย ถ้าเราใส่ประดับสีทองได้นะครับ แต่ประดับสีทองเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เซนอ่าเซตของสคราฟิกนะฮะ เซตนี้ สามชิ้นเลยนะครับ มันจะได้ buff ทั้งล่างที่มันจะมีเพิ่มแรงโจมตีหรือเพิ่ม speed นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ต้องใส่เป็นแบบ สาม ชิ้นนะ แล้วก็ใส่อัปเกรด แล้วก็จะบอกว่าออฟข้างในอ่ะนะครับออฟสคราฟิกที่ใช้งานอยู่เนี่ยมันเพิ่มแต่ เอ ที เค เห็นปะซึ่งมันไม่ตรงสายกับตัวเดนซี่นะ มันต้องไปหาเปลี่ยน ส่วนรองเท้าเนี่ยผมจะบอกว่ารองเท้าเนี่ยควรจะมีแต่ speed นะครับ ไม่ควรมีค่าพลังอื่นมาผสมนะ เราสามารถไปรีรี status ได้ตรงนี้ ตีบวก ยี่สิบห้า โอเค ก็สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือไปทำร่างแฟลตนะครับ แล้วก็ทำ master ได้เลยตัวนี้ ผมแนะนำให้เล่นทีมหินนะครับ โหดจริงนะครับ ผมเคยเล่นแล้วถึกถึกจัดบอกแค่นี้เลย แล้วก็อัพเยี่ยมหน้าให้ครบ ห้า ดาวนะครับ เพราะว่า skill ยีนของเขาเนี่ยนะครับจะเพิ่ม speed นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ตัวยูโนวาครับใส่สร้อยน้ำบวกแปดครับ กล่องข้างในเป็นกล่องบวกเจ็ดโอเคในอนาคตนะครับ ก็ทำให้ได้บวกมากกว่านี้ แล้วก็ทำเป็นอาวุธดาว เออผมรู้ว่าทำทำอาวุธดาวจะดีกว่านะ อาวุธดาวจะมี option ที่สามเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ แล้วก็ไปใส่ริบบิ้นมาเพิ่มนะครับ ส่วนสายฟ้านะครับ อันนี้ยังบกพร่องเรื่องสายฟ้านะ เพราะว่าสายฟ้าล้างไม่ครบ แล้วก็ใบแม็กยัดน้อยมากนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ได้เล่นยูโนวามาแต่แรก เพราะว่ายูโนวาเนี่ยมันเพิ่งจะหมดไปเดือนที่แล้ว อาจจะเพิ่งแลกมาอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อัพกงอัพเกรดอะไร อาจจะเป็นไปได้ประมาณนี้นะ เพราะผมก็คาดการณ์เฉยๆก็ถ้าอยากจะเล่นต่อนะ เล่นต่อเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้ ผมจะบอกว่าอ่า อีวาคริสตัลเนี่ยนะครับ เป็นตัวตีกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอัพยูโนวาไปก่อนได้นะครับ แล้วก็อ่า ให้นะครับ ยัดไบแม็กเนี่ยยังไม่ต้องสนใจค่าพลังโจมตีก็ได้ เอา speed เอาอะไรพลังอื่นก่อน แล้วพออีวาคริสตัลมาเนี่ยก็โอนถ่ายค่าพลังกันได้นะครับ แต่ห้ามยัดไบแม็ก special attack นะ ถ้าจะถ่ายโอนจริงๆนะครับ หรือเราจะใช้ตัวละครตัวอื่นถ่ายโอนก็ได้ สลับกันไปสลับกันมาก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะอัพยูโนวาจริงๆ ก็อัพไปได้ แต่ว่าเวลาเราถ่ายโอนเนี่ย เราจะต้อง อ่าถ่ายโอนที่เป็นตัวที่ตีกายภาพเป็นหลักนะครับ เพราะว่าอีวาถ้าเกิดเราไปเราไปยัด special attack เยอะนะร้อยร้อยหนึ่งเนี้ยพอเวลาถ่ายโอนให้อีวาคริสตัลในอนาคตอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ถูกใช้งานไง แต่ว่าถามว่าถ้าไม่อัพ Special Attack เลยอัพแต่ เอ ที เค มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวอื่นในการถ่ายโอนแทนก็ได้นะครับ ในส่วนของนิสัยนะครับ โอเคได้อยู่ ส่วนคุณสมบัติที่หนึ่งอ่ะถูกต้อง คุณสมบัติที่สองเนี่ยผมแนะนำให้เป็นม็อกซี่นะ ม็อกซี่สีม่วงนะครับ เปลี่ยนเป็นม็อกซี่สีม่วงแล้วก็ skill ลึกลับแปดช่องเนี่ย ที่เห็นใช้งานอยู่ก็ประมาณนี้แหละ โอเคอยู่ ใช้ได้อ่าใช่ไป อ่าเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาตัวนี้ออก ไปหาใส่เพิ่มโกดมา ใส่เพิ่มโกดมาเนี่ยเพิ่มโกดแบบนี้ก็ได้ครับโหดแล้วมันก็จะมีเพิ่มโกดอีกแบบอันนึงที่เป็นเงาส้มๆอะครับ ที่มันจะ ทุกๆการเคลื่อนไหวจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ อ่าเครื่องประดับนะครับ ใส่เป็นสีทองเซตของสตาร์เทียก็ได้นะครับสตาร์เทียก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่นะครับผมแนะนำนะครับให้ใส่เซตอาร์ซาดอป นี่เซตนี้จะดีกว่า เพราะว่าเซตนี้เนี่ยนะครับจะเหมาะสำหรับยูโนวาที่สุดถ้าเป็นประดับสีทอง เพราะว่า เขาจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งกายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและเวทด้วย แล้วก็เพิ่ม speed อันนี้ตรงสายกว่า ส่วนออฟด้านในเนี่ยผสมผสานได้เลย เพราะว่าเขาตีสองธาตุอยู่แล้ว ตีสอง สองแบบ ตีทั้งกายภาพแล้วก็ตีทั้งเวท อันนี้ตีบวกไปเยอะๆนะครับ ทำ master เนี่ยมันต้องเติมเยอะมากแต่เราไม่ต้องทำ master ครับร่างนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ เยี่ยมหน้าอัพห้าดาวเหมือนกันจะทำให้ยูโนวาถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้น ต่อมาตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้นะครับมีอยู่สองอย่างนะครับ จะใส่เขี้ยว speed เพื่อเปิด buff ก็ได้ หรือจะใส่เป็นท่อนไม้เพื่อเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับ แต่ในทางตรงนี้ก็คือมันเป็นตัว buff ธาตุเนาะ ตัว buff ธาตุก็ใส่เขี้ยว speed ก็ถูกต้องแหละนะครับ ส่วนกล่องข้างในนะครับ แนะนำให้ใส่เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ มันต้องรับมือรับเท้าเนาะ ต้องเป็นต้านทานคลินะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็น master เรียบร้อยไหมยังไม่เป็น master นะ ก็สิ่งที่เราต้องทำครับก็คือทำ master นะครับ แล้วคุณจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างโคตรถึกนะครับ บอกแค่นี้เลยนะครับ แล้วยิ่งเล่นคู่กับพวกอีวาคริสตัลนะแม่งถึกกันไปใหญ่นะฮะ จากเดียนซี่เนี่ยถึกก็ยังมีความถึกก็ถึกเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็หาในส่วนของอ่าริบบิ้นมาใส่เพิ่ม อ่าแน่นอนครับสายฟ้าเนี่ยที่เราจะต้องยัดทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายเนี่ย speed เลือดและพลังป้องกันครับ พลังโจมตีไม่ต้องใส่เลยนะครับสำหรับซินเดะซินเดะเจ้าตัวตึกเราไม่ต้องใส่เลยนะครับ เอาแค่ speed เลือดแล้วก็พลังป้องกันเท่านั้น อ่านิสัยนะครับให้ใช้เป็นตัวนี้ นิสัยของเขาเนี่ย มันต้องเป็นอะไรผมจำชื่อไม่ได้อะมันจะต้องเป็นอ่าลบพลังโจมตีเวท สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวก speed แทน ส่วนคุณสมบัติที่หนึ่งครับต้านคีถูกต้องครับ คุณสมบัติที่สองเนี่ยต้องปลดก่อนนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าปลดแล้วเนี่ย ต้องไปหาตัวนี้มานะครับ ดาวไซไปฟาร์มจากด่าน master คราวนี้เนี่ยถามว่าปลดออกมาแล้วเนี่ย มันจะต้อง อัพยังไงใช่ไหม ต้องอัพเป็นธาตุธาตุไหนใช่ไหม ไปดูซุนเดะซุนเดะก่อนซุนเดะซุนเดะนะครับ คุณสมบัติที่สองนะฮะ อ่ะเนี่ยคุณสมบัติที่สองเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ อ่าผมนะครับ แนะนำนะครับให้ใช้อันนี้ stamina นะครับนี่ครับเมื่อถูกโจมตีพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ stamina นะให้เปลี่ยนเป็น stamina ถึกแล้วถึกอีกถึกแล้วถึกอีกโอเคไหมตรงนี้อ่ะเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรมากครับไปทำ master อย่างเดียวเลย แล้วก็เยี่ยมนาจก็อัพเหมือนกัน ต่อมาครับเรื่องขอขอดูอันดับหน่อยดิอันดับแปดครับผมดูถือว่าเก่งมากนะ จุดอื่นๆที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ผมจะพูดเฉพาะจุดที่อัพแล้วได้พลังเยอะนะก็จะมีเรื่อง skill สำหรับเรื่อง skill ตรงนี้ครับก็แน่นอนครับ base base คือห้าสิบทุกคนทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าผมวิเคราะห์ให้ดีเนี่ยผมก็จะบอกเสมอว่าห้าสิบ ห้าสิบกันหมดทุกคนก็ทำห้าสิบจริงๆนะครับแต่ว่าจุดต่างของเราจะมีอยู่กันสองจุดครับจุดที่หนึ่งก็คือการใส่ core skill ครับก็ถ้าอยากจะให้เก่งพลังเพิ่มขึ้นก็ต้องหา core skill ขั้นต่ำเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นสีม่วงนะแล้วก็สีทองนะครับ ยิ่งใครมีสีทองเยอะๆก็จะเพิ่มค่า status เยอะมากนะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ได้เยอะจริงๆเลยก็คือการล้างนะครับนี่ผมจะพาไปดูนี่ครับถ้าเกิดล้างสีทองอ่าโอเคนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถามว่ามีจุดบกพร่องไหมก็มีนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสีทองแบบว่าเกินครึ่งหลอดมาหน่อยนึงเราสามารถที่จะอัพต่อให้เหมือนเกือบเต็มหลอดแบบไอ้พวกนี้ได้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเกือบเต็มหลอดถือว่าดีนะถ้าถ้าอัพตัวที่มันตรงเนี้ยให้เหมือนตัวเนี้ยก็ถือว่าดีขึ้น ก็ต้องไปอัพมาให้มันให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าในส่วนของทำลาย skill เนี่ย การล้าง skill เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มค่าพลังค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็อัปเกรดตามที่ไอเทมเรามีได้ปกตินะครับ จุดหนึ่งที่จะได้เยอะหน่อยก็จะมีสร้อยข้อมือครับ อ่าในส่วนของสร้อยข้อมือครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเปิดสร้อยไปเรื่อยๆครับ ถามว่าเปิดสามสร้อยเยอะไหม ก็กลางๆนะครับ ถือว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ ก็ทำต่อไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำการเลื่อนขั้นตรงนี้ได้ก็จะดีมาก ถามว่าเลื่อนขั้นยังไงเนาะ ก็คือเราก็แค่ ล้างตรงนี้ให้เป็นสีทองให้หมดนะครับ ทั้งหมดสามช่อง แล้วเราก็ใช้หินน้ำพันในการ อ่าไอตัวเนี้ยอุปกรณ์ตัวเนี้ยครับในการอัปเกรดขึ้นไป ก็จะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นจากสร้อยข้อมือ Z อีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง step หนึ่งระดับนะฮะ แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์ตรงนี้นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เนี่ยให้เราทำ เส้นทางเทรนเนอร์บล็อกอื่นๆนะให้ได้แบบนี้ ก็เป็นสีทองให้หมดนะฮะ ตรงนี้ก็ ยังยังน้อยอยู่นะครับ ยังล้างได้น้อยนี่ก็ต้องปลดได้น้อย เพราะว่ามันหายากเหมือนกัน เราต้องไปลงทีมข้ามเซิร์ฟบ่อยๆ ลงทุกวันนะฮะ แล้วก็ ดาวพัฒนาครับ นี่ครับ นี่คือจุดที่ อ่ามันค่อนข้างสำคัญมากๆ อ่าแน่นอนครับโปเกมอนของเรานะฮะจะต้องใส่แท่นดาวขนาดทั้งหมดสามตัว ตามโปเกมอนหลักที่เราเล่น อันนี้เนี่ยมันหายไป อ่าหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องไปทำต่อก็คือ เราเล่นเป็น วี พี หนึ่ง เนาะ วี พี หนึ่ง ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับสายฟรีครับ แน่นอนครับ คุณจะต้องไปหาลูคาริโอมาหนึ่งตัวครับ แล้วก็เล่นด่าน สำรวจนักรบออร่าให้ผ่านนะครับ แล้วคุณก็เอาตัวที่สามมาใส่แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับไอปีกข้างๆเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยครับ แล้วก็อัพอัปเกรดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเราไม่อัปเกรดเลย เราต้องอัปเกรดด้วยนะครับ อาจจะมีตกหล่นไปอันนี้เข้าใจอาจจะต้องมาคอยดูนะครับ อาจจะเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ แต่ไม่ได้อัปเกรดก็มีนะครับเนี่ยให้อัปเกรดด้วยแล้วก็ด้านในก็พยายามใส่ให้ตรงกับธาตุที่เราเล่นนะครับ โอเคเนาะตรงนี้ อ่ะโอเค อันนี้ธาตุไฟไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะฮะเดนซี่ไม่ได้เกี่ยวกับธาตุไฟนะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าธาตุไหนเกี่ยวข้องธาตุไหนไม่เกี่ยวข้องนะฮะตรงนี้ นะแต่อย่าลืมปลดช่องที่สามนะครับปลดแท่นที่สามนะครับสำคัญมากๆตรงนี้ ในส่วนของโลตอมนะครับ ก็แนะนำให้อัปเกรดนะครับ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำการ นะครับ ผสมนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นผสมโลโตตรงนี้นะฮะ เนี่ยเราสามารถผสมได้นะครับ เพื่อเพิ่มในส่วนของไอ้นี้ได้อ่ะมันจะมีการล้มเหลวด้วยนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีการล้างได้ด้วยนะครับ ล้าง status ได้ ถ้าเราทำเป็นสีทองได้นะครับ มันจะล้างได้สามแถว ก็จะเพิ่มค่าพลังได้อีกนะฮะ อ่ะต่อมา เข้าไปที่ Union ดีกว่านะครับ สำหรับ Union เองนะฮะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะปั๊มพลังได้เยอะมากๆนะครับอ่ะ ถามว่าจุดไหนบ้างที่สำคัญอ่ะอันนี้คือก็ทำแล้วเรียบร้อย อันนี้สามสิบเต็มสามสิบเต็มแล้วก็สามสิบเต็ม แค่นี้ครับที่เหลือ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำต่อคือตรงนี้ครับ สามสิบ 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 แล้วนี่สุดท้ายเลย พอเราอัพ สามสิบ ทุกอันเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงกลางเราจะปลดล็อกได้แล้วจะไปต่อที่ศูนย์โปเกมอนยูเนียนเวอร์ชันสองนะ อันนี้คือเราทำทำมาดีเหมือนกันนะครับ ส่วนรูปปั้นนะฮะ ก็บอกคร่าวๆแล้วกันก็คือไปอัพรูปปั้นนะครับ แล้วก็ใส่พิกเซลมาตรงกับท่าแค่นี้เอง ก็จะถือว่าได้พลังแล้ว แล้วก็หนังสือตรงนี้ครับ ก็โปเกเด็กนะ ก็อัปเกรดในส่วนของโปเกเด็กให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าโปเกมอนเนี่ยนะครับ มันจะได้ในส่วนของ status ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโปเกมอนหลากหลายชนิด แล้วก็มีการ evolution ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่าพลังปลดล็อกให้ด้วยนะครับ ยิ่งเรามีหลากหลายอื่นๆก็จะมีค่าพลังได้เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ แนะนำให้เล่นทีมหินนะครับ ก็เล่นไปก่อนรออ่าเจ้าอีวาคริสตัลมาก็แลกไปได้เลยนะครับ